เคลูกค้าบอกแอร์ไม่เย็น แต่ดูนะเชื้อราเศษฝุ่นละเอียดเต็มไปหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวเราต้องถอดผงกระรอกลงมาล้าง เพิ่มก็ประมาณนี้แหละเศษฝุ่นเยอะมาก อย่าน้ำหยดเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวทำคลิปแค่นี้ก่อนโอเคก็ กรอบของมอเตอร์เนี่ยผมจะถอดล้างหมดเลย ถอดล้างหมดกรอบใส่บอร์ดผมก็จะถอดล้างอย่างนี้หมดเลย ก็ให้ตีล้าง ปึ๊บ ก็รื้อมาจะเหลือล้นๆอย่างนี้แหละ ก็จะสะอาดกริบ สะอาดกริบถึงข้างในขาวผ่องเป็นยวงใย โอเคครับก็คลิปนี้มิตซูเครื่องสุดท้ายของวันนี้ จะไปใส่กิวปรับพัดลมคงไม่ทันนะร้านอะไรปิดหมดละ เดี๋ยวต้องโทรแจ้งลูกค้าเป็นพรุ่งนี้ ก็จะมีงานซ่อมกับงานล้างก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวโทรแจ้งพี่เขาโอเคคลิปนี้พอแค่นี้ครับ ทีนี้ก็ ในส่วนของจะใช้บริการก็เบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ครับ ผมสะดวก ให้โทรมากกว่าถ้า inbox หรืออะไรบางที ผมไม่ค่อยได้อ่านครับเพราะว่าตอบหลายช่องทางมากบางทีก็ละเลยครับ บางทีก็หลงลืมเพราะฉะนั้น โทรศัพท์จะง่ายที่สุดครับเบอร์โทรอยู่หน้าโปรไฟล์ สนใจงานตัดล้างล้างแอร์ติดตั้งแอร์ซ่อมแอร์ทุกระบบจบแน่นอนครับ